สามเคล็ดลับทำให้แฟนสนใจคุณทันทีนะคะ เวลาที่คบกันไปนานๆแล้วเนี่ยแฟนไม่ค่อยสนใจ แฟนไม่ค่อยใส่ใจนะคะ จริงๆอาจารย์เปิ้ลทำคลิปลักษณะนี้ไปหลายคลิปทีเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วปัญหาของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเออแฟนไม่รักคุณหรือว่าแฟนไม่ใส่ใจเนาะ แต่ก็แยกนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ใจแบบไม่รักไม่เอาแล้วก็อีกแบบนึงเนาะ แต่ถ้ายังคบกันอยู่เนี่ยนะคะ การที่เขาไม่ใส่ใจเนี่ยอาจจะเป็นความคิดของคุณเองว่าเออเขาไม่ค่อยใส่ใจเราเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกๆเนาะ นั่นก็เกิดจากข้อที่หนึ่งค่ะ เขารู้คุณมากเกินไปเขารู้คุณมากเกินไป หมายความว่าไง หมายความว่าเขารู้ทุกอย่างที่เป็นกิจวัตรประจำวันของคุณหมดเลย เขารู้คุณน่ะ อ่า เขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เขารู้ว่าคุณทำอะไร เขาก็เลยไม่ต้องโทรหา ไม่ต้องถาม ไม่ต้องส่งเมสเสจ ไม่ต้องส่งสัญญาณอะไรเลย แล้วก็ที่หนักกว่านั้นก็คือ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่แสดงความรู้สึกก่อนเขา เช่น คิดถึงนะ อยู่ไหน ทำไมไม่มา เหมือนคุณมีการสื่อสารที่จะส่งไปหาเขาอะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เขาก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนติดต่อมาหาคุณแล้วก็เขาก็ไม่ได้คิดถึงคุณด้วย ไม่ใช่เรื่องแย่นะ หมายความว่าเนี่ยคนมันเจอกันอยู่เนี่ยจะคิดถึงได้ไงเนี่ย คุณต้องสร้างความรู้สึกให้เขาคิดถึงคุณบ้าง โดยการที่ไม่ต้องบอกทุกอย่างเนาะ บางคนบอกไม่ได้ค่ะ หนูติดเขามากเลย หนูอยากอยู่ใกล้เขา ก็นั่นแหละ แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง ข่าวของเราให้เขารู้น้อยที่สุด เพราะอะไรเหรอคะ ไม่ใช่การปั่นหัวนะ หมายความว่าเราจะได้มีเรื่องไว้คุยกัน ไม่ต้องไปรายงานทุกเรื่อง เจอหน้ากันคุยกัน หรือทำให้เขาต้องโทรศัพท์หาว่าเอ๊ะ เสาร์นี้ไปไหนอ่ะ ทำไมเงียบจังเลย อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ เราเนี่ยมีกิจกรรมของเราเนาะ สอง ทำยังไงให้เขาคิดถึงเนาะ ก็คือเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมีแต่ความรู้สึกที่ดีนะคะ มีความหวานนะคะ มีความน่ารัก มีเสียงหัวเราะ ไม่ใช่ทุกครั้งที่คิดถึงคุณแบบ อุ๊ย ทะเลาะกันอีกแล้ว ทุกครั้งที่คิดถึงคุณ อุ๊ย น่าเบื่อจังเลย เธอเป็นคนที่ไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย เอาใหม่ ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเวลาแห่งความสุข เป็นเวลาแห่งความน่ารักนะคะ แล้วเวลานั้นเขาก็จะคิดถึงคุณ แล้วก็เหมือนที่บอกข้อที่หนึ่งกลับไปนะคะ ก็คืออย่าไปจี้เขาตลอดเวลา ทำให้มันมีช่องว่างบ้าง เขาจะรู้สึกว่า อุ๊ย คิดถึงจังเลย ยกสายโทรหา ส่งเมสเสจหานะคะ หรือว่าไลน์หาคุณนั่นเองเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่น่ารักเนาะ คือมีช่วงเวลาที่คิดถึงกัน เราคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงเราเหมือนกันแหละค่ะ แค่ต้องแบ่งเวลาให้เขาได้มีโอกาสคิดถึงคุณบ้าง สุดท้ายข้อที่สามค่ะ อย่างที่บอกเนาะ เชื่อมโยงมาก็คือ เวลาอยู่ใกล้คุณแล้วสบายใจ เวลาอยู่ใกล้คุณแล้วมันเป็นโมเมนต์ที่มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ มีแต่กำลังใจ มีทัศนคติบวกเนาะ ไม่ว่าจะขับรถเลยซอยไป คุณก็บอกไม่เป็นไรนะคะ น้ำมันยังเยอะนะคะ คิดซะว่าเรามาชมวิว ไม่ว่าจะมีข้อผิดพลาดอะไร คุณจะพูดว่าไม่เป็นไรนะคะ สถานการณ์มันดีขึ้นได้ คือคุณจะเป็นคนที่พลิกสถานการณ์ด้านลบ หรือว่าเหตุ เหตุบางอย่างที่มันฉุกเฉินเนี่ย ให้กลายเป็นบรรยากาศที่ดี นี่อาจารย์มันกระซิบนิดนึงนะ ผู้หญิงผู้ชายบางคนทำไม่ได้นะ โอ้ก็จะไหลไปตามเหตุการณ์บรรยากาศเขายิ่งตึงเครียด เวลาเขานึกถึงคุณก็บอกจะกลายเป็นว่ากลัวน่ะ กลัวทำอะไรผิดพลาดแล้วคนข้างๆจะไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้ เราคืออะไรรู้ไหม เราคือเขตปลอดภัยของเขา เราคือคนที่ทำให้เขารู้สึกดี เราคือคนที่กอบกู้สถานการณ์ที่แย่ให้กลับกลายเป็นดี และทุกครั้งที่คิดถึงเรา ก็คิดถึงหนุ่มน้อย คิดถึงสาวน้อยที่เต็มไปด้วยความสดใสความน่ารักนั่นเองนะคะ และ สาม วิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้แฟนของคุณนั้นคิดถึงคุณใส่ใจคุณและอยากจะมีกิจกรรมกับคุณมากขึ้นค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับทั้งคนที่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกัน หรือว่ากำลังคบกันแต่ห่างเหินนะ หรือว่าคบกันแล้วรู้สึกว่ามันมีบรรยากาศแปลกๆที่ทำให้ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ ก็ลองเอาไปใช้นะ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่อีกคนหนึ่งให้พลังมากเกินไป แล้วบางทีมันไม่ใช่พลังเชิงบวกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักแท้มีจริงนะคะ ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือว่าคุณมีความสัมพันธ์อยู่เนี่ย อาจารย์เปิ้ลมองว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องของเทคนิคนะคะ ที่จะต้องแบบรู้วิธีการที่ทำให้คนรักของเราเนี่ยสบายใจแล้วเราก็สบายใจ บางคนจะบอกว่าทำไมต้องทำอะไรเพื่อเขาเยอะขนาดนั้น คุณอยู่คนเดียวก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่หวานชื่นเนี่ย คุณก็ต้องมีเทคนิคทางจิตวิทยานะคะ แล้วใครที่พร้อมจะมีความรักดีๆแล้วนะ อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สดีๆในกลุ่มปิดให้กับคุณนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะ กดแชร์ แล้วเขียนว่าติดตามตอนต่อไปไว้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคุณมาเล่าให้ฟังค่ะ หลายๆเรื่องเลยนะ เรื่องความรักที่เราไม่รู้ค่ะ กดติดตามตอนต่อไปนะคะ